ล่าสุดค่ะทุกคน NotebookLM เขามีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Voice Overview ค่ะ เอาง่ายๆคือฟีเจอร์นี้ก็ไม่เชิงว่าใหม่ขนาดนั้นหรอกเขาเปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งละเกือบเดือนหนึ่งแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนหน้านี้ค่ะเขาจะรองรับเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เขาได้เพิ่มมาอีก 80 ภาษาเลยนะในนี้ หนึ่งในนั้นก็มีภาษาไทยด้วยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าฟีเจอร์ Voice Overview เนี่ยคืออะไรแล้วก็ใช้งานยังไง คลิปนี้กิฟมีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันกิฟขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักฟีเจอร์ Voice Overview อันนี้นะคะ คือฟีเจอร์นี้เนี่ยมันอยู่ใน NotebookLM ค่ะทุกคนเขาเปิดตัวมาสักประมาณช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยแหละ แต่ก่อนหน้านี้อย่างที่กิฟบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะเขาจะรองรับเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น ไม่ว่าเราจะป้อนข้อมูลอะไรก็ตาม เขาก็จะเอาพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตมาละ รองรับมากถึง 80 ภาษาทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยกิฟได้ลองใช้ดูแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ฟีเจอร์นี้ค่ะเขาจะรองรับเฉพาะบนคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ใช้บนมือถือหรือว่า iPad เขายังไม่รองรับเลยค่ะ เพราะว่าในนั้นเขาก็บอกชัดเจนว่าสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะที่ต้องใช้บนมือถือยังไม่รองรับนะคะ ซึ่งกิฟก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่รองรับเฉพาะที่มันโหลดแอปหรือเปล่าก็เลยลองไปเข้าแบบเป็นพวกเบราว์เซอร์อะไรนี้นะ ก็คือว่ามันเข้าได้แหละ แต่ว่ามันเล่นได้แต่สร้างไม่ได้ <laughs> คือสรุปเลยค่ะ ก็คือว่าต้องใช้บนคอมพิวเตอร์แบบ 100% เลยนะ แต่ในอนาคตกิฟคิดว่าก็อาจจะอัปเดตค่ะโอเค กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อค่ะ ตัว ฟีเจอร์ Voice Overview อันนี้นะคะ มันก็คือฟีเจอร์ที่เรา generate ข้อมูลออกมาเป็นเสียงพอดแคสต์นั่นแหละ แต่ว่านอกจากเสียงบรรยายเสียงพอดแคสต์นะคะ ก็จะมีตัวของ Presentation ที่เป็นแบบวิดีโอด้วยนะทุกคน คืออันนี้เนี่ยกิฟลองใช้แล้วมันค่อนข้างโอเคเลยนะ เหมือนแบบว่าเวลาเรามีใครมาเล่าให้ฟังแล้วก็แบบมีภาพ insert มาเป็นประกอบด้วยค่ะ อันนี้จะดีกว่าที่เป็น NotebookLM เวอร์ชันที่เป็น Audio เฉยๆนะคะ อันนั้นจะมีแต่เสียงพอดแคสต์เนาะ แต่อันนี้ค่ะจะเพิ่มตัวของ Present Video เข้ามาค่ะ โอเคค่ะ เมื่อรู้จักตัวฟีเจอร์นี้กันคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟจะมาสาธิตการใช้ให้ดูค่ะ เราเข้ามาที่หน้า Google หรือว่าหน้า Safari นะคะ ถ้าเป็นหน้า Safari อะทุกคนพิมพ์ไปว่า NotebookLM ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใช้บน Google ค่ะ อาจจะง่ายหน่อยนะ เพราะว่าเป็นบ้านเขาอะเนาะ ถ้าเข้ามาที่ Google ค่ะ ให้ทุกคนมาตรงนี้จะเป็น 9 จุดแบบนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย นี่มันจะเป็นแบบตัวรวบรวมแอปของ Google นะคะ แล้วก็เลื่อนไปให้ถึงท้ายสุดเลย นี่ของกิฟจะอยู่ท้ายสุดค่ะ จะมีคำว่า NotebookLM อยู่นะคะ กดเข้าไปเลย ชึบ นี่ก็เข้าสู่หน้า NotebookLM เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราจะสร้างพอดแคสต์หรือว่าวิดีโอพรีเซนต์ของเรานะคะ ก็สามารถกดไปที่ตรงนี้มันจะมี 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือตรงมุมขวาบนที่เป็น Create New แล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงหมวด Recent Notebook ค่ะ ก็มี Create New Notebook เช่นกันค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะ เพราะว่าทั้ง2เมนูเนี่ยมันก็คือ ถ้ากดไปแล้วอ่ะมันก็จะเข้าหน้าเดียวกันค่ะ ชื่อเข้ามาแล้ว เขาก็จะให้เรา add ข้อมูล add source นะคะว่าข้อมูลที่เราอยากจะนำมาเป็นพอดแคสต์แล้วก็วิดีโอพรีเซนต์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรกิฟจะเอาเป็นลิงก์ YouTube ละกัน เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะกิฟเพิ่งทำเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ใช้ทั่วไปควรอัปเดต iOS เวอร์ชัน Beta หรือไม่นี่เมื่อเราคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะคัดลอกลิงก์ในเว็บหรือว่าใน YouTube ที่ไหนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะว่าลิงก์ของที่เราเอามาเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ไหน อย่างเมื่อกี้เนาะกิฟ เลือกเป็นลิงก์ YouTube นี่ก็กดหมวด YouTube ได้เลยนะ หลังจากนั้นก็ Command V Insert ในส่วนของข้อมูลนี้ค่ะ ถ้าแบบธรรมดาเขาจะสามารถ add ได้สูงสุด 50 ข้อมูลค่ะ แต่อันนี้นะคะ ซื้อแบบจ่ายเงินให้นะคะ จะสามารถ add ข้อมูลได้สูงสุด 500 ข้อมูลเลยค่ะทุกคน ก็คือ อันนี้เนาะเมื่อกี้กิฟ add ไป 1 ข้อมูลละ ถ้าสมมุติว่าเราจะ add เพิ่มมีลิงก์หรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเนี่ย สามารถมา add ตรงนี้ได้เลยค่ะ มองทางมุมซ้ายสุดนะคะทุกคน มันจะมีคำว่านี่ เครื่องหมายบวก แล้วก็คำว่า add ก็หลักการเดียวกันเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบ Google Drive ลิงก์หรือว่า จะ วางเทคก็ได้เช่นกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอันหนึ่งคืออันนี้ค่ะ Discover Sources ก็คือค้นหาแหล่งข้อมูล เขาก็จะทำการค้นหาข้อมูลให้เรานะคะว่าหัวข้อเรื่องที่เราสนใจเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนี่ เดี๋ยวกิฟจะ กดอันนี้ละกันเนาะ ชึบเราสนใจเรื่องอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ อย่างของกิฟอะกิฟทำเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง iOS 26 Beta เนาะ กิฟก็ใส่ไปเลย เขาก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เราเขียนไปให้ค่ะ ว่ามีจากไหนบ้าง ไม่ใช่ 26 Beta สิ เกี่ยวกับ iOS Beta หลังจากนั้นก็กด Submit ได้เลยค่ะ อันนี้อ่ะกิฟคิดว่าการใส่ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษคิดว่าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าภาษาไทยนะคะ อันนี้กิฟคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าจากที่ดูแล้วค่ะเขาแบบเขียนอะไรเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ชึบ นี่ ก็มีจากหลายแหล่งเลยทั้งไทยทั้งเทศนะ มีทั้งหมด 10 แหล่งที่มาด้วยกัน คือเราอ่ะก็ทำการ recheck ก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันดีทั้งหมดเนี่ยก็สามารถ select all resources ได้เลย หรือถ้าจะเลือกเฉพาะแบบอัน 2 อันเข้ามานะคะ ก็กดยกเลิก select all resources ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกทีละอันเลือกเว็บที่เราแบบสนใจนะคะ อย่างกิฟ กิฟชอบของ Reddit แล้วก็ ของ Apple Beta แล้วก็อันนี้เลือกมาสัก 3 แหล่งนะคะ หลังจากนั้นก็กด import ได้เลยค่ะ จืบ แหล่งข้อมูลของกิฟมีทั้งหมด 4 แหล่งข้อมูลด้วยกัน แล้วก็อันนี้กิฟลืมบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะทำการ preview ก่อนนะคะว่าแต่ละหน้าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง คือหน้านี้อะค่ะมันจะมีอยู่ 3 หมวดหมู่ด้วยกันถ้าตรงซ้ายสุดนะคะที่เรา add แหล่งข้อมูลเมื่อกี้เขาจะเรียกว่า source นะคะก็คือเราวางแหล่งข้อมูลนั่นแหละ ส่วนต่อมาเป็นห้องแชทนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าหลังจากที่ generate เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าแบบแหล่งข้อมูลของเราพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร คืออันนี้เนี่ยข้อดีคือว่าเราสามารถใส่ prompt ถามไปได้ด้วยเนาะว่าแบบอย่างสมมุติว่ากิฟอยากรู้ว่า Public Beta คืออะไรอ่ะกิฟก็ใส่ไปได้เลย เขาก็จะดึงข้อมูลจากที่เราใส่นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ไปหาจากที่ไหนอื่นไกลหรอกดังนั้น ข้อมูลมันก็จะวนอยู่แถวนี้แหละ ไม่มีข้อมูลแบบที่เป็นแบบ AI hallucination แน่นอนนะ Public Beta กิฟจะเขียน Public Beta ตลอดเลย งง Public Beta คืออะไร ก็ใส่ไปได้เลยนะ ในเมื่อเขาให้คำตอบภาษาไทยมากิฟคิดว่าถ้าเราใส่ prompt ภาษาไทยไปก็น่าจะแบบเข้าใจแหละ อันนี้ก็เป็นแบบตัวอย่างการใช้ห้องแชทแบบคร่าวๆนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาไปที่หน้าสตูดิโอค่ะ อันนี้ไฮไลท์หลักเลย เพราะว่าการที่เราจะสร้างเป็น VideoOverview หรือว่าเป็นหมวดหมู่ไหนก็ตามนะคะ ก็จะมาสร้างตรงหมวดหมู่ตรงนี้แหละค่ะสตูดิโอนะ นี่ก็จะอยู่ทางมุมขวาสุดเลย เดี๋ยวกิฟจะสร้างเป็นวิดีโอ Presentation แล้วก็มีเสียงบรรยายนะคะ ให้กดตรงนี้ VideoOverview ค่ะแต่ก่อนอื่นเลยกิฟลืมบอกไปว่าการที่เราจะให้เสียงบรรยายเป็นภาษาไทยเนี่ยเราต้องตั้งค่าก่อนนะคะจำได้เลยคือวันที่กิฟใช้วันแรกอะอะไรอะใส่ข้อมูลเป็นภาษาไทยแต่ข้อมูลที่ออกมาค่ะมันเป็นภาษาอังกฤษเสียงออกมาเป็นภาษาอังกฤษข้อความเป็นภาษาอังกฤษหมดอ๋อลืมไปว่า output ที่กิฟตั้งนะคะเป็นภาษาอังกฤษลืมตั้งเป็นภาษาไทยนะให้ทุกคนทำการตั้งค่าตามกิฟได้เลยนะนี่ค่ะมาตรงรูปฟันเฟือง setting ตรงนี้เลยเชิบภาษาอังกฤษมันจะเป็นรูปแบบลูกโลกเขียนว่า output language นะคะนี่ถ้าใครที่แบบตอนแรกตั้งเป็น default หรือเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยก่อนได้เลยนะหลังจากนั้นก็อย่าลืมกด save นะคะไม่อย่างนั้นก็เหมือนเดิมอ่ะโอเคตั้งค่าภาษาเรียบร้อยแล้วค่ะมาถึงการสร้าง VideoOverview กันแล้วนะคะทุกคนนี่ทำการกดที่ตรงนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะกดกิฟขอแนะนำว่ามันสามารถปรับแต่งได้นะคะทุกคนให้มาที่จุด3จุดเลยค่ะ Customize นี่ ถ้าเราอยากให้เนื้อหาของเราอะค่ะโฟกัสที่เรื่องอะไรหรือว่ามีกลุ่มเป้าหมายผู้ฟังเนี่ยคือมีกลุ่มเป้าหมายผู้ฟังเนี่ยคือใครนะคะก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะประมาณนี้ละกันที่จริงใส่ได้เยอะเลยนะคะอันนี้แล้วแต่ว่าทุกคนจะ create prompt ของตนเองได้เลยนะ หลังจากนั้นกด generate เลยค่ะ ชึบ คือขั้นตอนการ generate อะกิฟสังเกตแล้วว่าไม่ว่าเราจะใช้เป็นเวอร์ชันฟรีหรือเวอร์ชันที่มีจ่าย budget นิดหน่อยนะคะระยะเวลาใกล้เคียงกันเลยดังนั้นค่ะไปหาอะไรอย่างอื่นทำก่อน อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าถึงเราจะ skip ข้ามไปใช้ ไปทำงานหน้าอื่นหรืออะไรก็ตามนะคะมันก็จะ generate ให้เราอยู่นะอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า VideoOverview ของเราจะเป็นยังไงนะนี่ ชึบ ขอเปิดแบบเต็มหน้าจอแล้วกัน
โอ้โห พอ Apple ปล่อย iOS เวอร์ชันใหม่ทีไรนะ เสียงฮือฮากระหึ่มทุกทีเลย โดยเฉพาะเวอร์ชันเบต้าที่มาก่อนใครเพื่อน ให้เราได้ลองของใหม่กัน แต่คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ ควรอัปเดตเลย หรือจะรอดีกว่านะ เอาละครับคำถามนี้สำคัญกว่าที่คิดเยอะเลยนะ เพราะการตัดสินใจแค่คลิกเดียวเนี่ย อาจจะเปลี่ยน iPhone เครื่องเก่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ให้กลายเป็นที่ทับกระดาษไปเลยก็ได้ เรามาดูข้อมูลทั้งหมดกันดีกว่าครับ จะได้ตัดสินใจกันแบบมั่นใจที่สุด ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจหัวใจของเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าคำว่าเบต้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การอัปเดตซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดาที่มีฟีเจอร์ใหม่สวยๆนะครับ แต่มันมีความหมายที่ลึกกว่านั้น
อ่ะโอเคนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะทุกคนแต่อย่างที่เราดูแล้วก็ฟังมาเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าจะมีทั้งเสียงคนบรรยายเนาะแล้วก็บนวิดีโอ Presentation นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบเวลาเราทำสไลด์ใน PowerPoint หรือ Canva นะคะที่แปะตัวหนังสือแล้วก็แบบแยกเป็นหัวข้อเป็น bullet อะไรแบบนี้ออกมานะคะแต่เท่าที่กิ๊ฟสังเกตดูว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบวิดีโอแบบวิดีโอจ๋าเลยหรือว่า generate ภาพออกมาใหม่อะไรแบบนี้เนาะข้อดีคือว่าเราสามารถกำหนดความเร็วได้ด้วยจะเป็นคูณ1คูณ2อะไรก็ว่ากันไปนะคะตามที่เขามีนะแต่อันนี้ค่ะเราจะสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ก็ได้หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนฟังก็ได้นะคะเดี๋ยวกิ๊ฟจะสอนเป็นสอนแชร์ก่อนละกัน มาที่ตรงนี้เลยปุ่มแชร์ค่ะจะอยู่ข้างๆปุ่มดาวน์โหลดนั่นแหละอยู่ทาง ขวามือสุดของเรานะ ชึบ กดแชร์ได้เลยนะคะก็จะขึ้น pop-up หน้านี้ขึ้นมาค่ะให้ทุกคนมาตรงที่หมวดนี้ Notebook Access นี่เราก็ทำการตั้งค่าก่อน Restricted แบบจำกัดนะคะแต่อันนี้คือเราก็ต้องเลือกเป็น anyone with a link นะคะ หลังจากนั้นก็กด Save ได้เลยค่ะ โอเค เมื่อกี้กิฟลืม Copy <laughs> เข้ามาที่เดิมค่ะ แล้วก็ทำการ Copy ได้เลยนะ ชื่อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จะนำลิงก์เนี้ยไปส่งให้เพื่อนหรือว่าใครก็ตามก็ได้หมดเลยนะคะ เขาก็สามารถเปิดลิงก์นี้ออกมาฟังหรือว่าดูได้เช่นกันค่ะ โอเค อันนี้ในส่วนของแชร์เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นการดาวน์โหลดบ้างค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่า 2 ปุ่มนี้เนี่ย จะอยู่ข้างกันเลย ปุ่มดาวน์โหลดค่ะ เขียนชัดเลยว่าดาวน์โหลดนะ กดได้เลย ชึบ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เลือกว่าจะเอาไปไว้บนโฟลเดอร์ไหน ก็เป็นการดาวน์โหลดปกตินั่นแหละ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานคร่าวๆของฟีเจอร์ Voice Overview ใน NotebookLM นะคะ ย้ำอีกครั้งว่าฟีเจอร์นี้ค่ะยังรองรับเฉพาะบนคอมพิวเตอร์อยู่นะ บนมือถือบน iPad ยังใช้ไม่ได้นะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยกิฟมองว่ามันเหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปเลยนะ เอาง่ายๆคือ adapt ได้กับหลายงาน อย่างนักศึกษา ถ้าสมมุติช่วงไหนที่จะสอบกลางภาคมีเนื้อหาแบบบทเรียนเยอะๆ เราก็สามารถเอาเนื้อหาที่อาจารย์สอนหรือว่ามีชีตอะไรเนี่ยใส่เข้ามาในนี้ได้เลย อันนี้เนี่ยถ้าสมัยกิฟเรียนนะมีแบบนี้กิฟว่ากิฟได้เกรด4แน่นอน เพราะสมัยก่อนอะโอ้โห เวลาเราจะสอบหรืออะไรเนี่ยวันหนึ่งมันสามารถสอบได้แบบ 3-4 วิชาเลยเนาะ แล้วก็แต่ละวิชาเนี่ยเนื้อหามันเยอะมาก แต่มีเวลาอ่านหนังสือแค่แบบนิดเดียวจริงๆอะทุกคน คือกิฟอะชอบฟังคนเล่ามากกว่า มันจะจำ detail อะไรได้เยอะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องเล่าอะไรต่างๆเหมือนกิฟเนาะ อันนี้ก็เหมาะเลย แต่อันนี้เนี่ยกิฟขอย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าด้วยความที่ว่า มันเป็น AI แล้วก็มันทำให้เรา ทำงานง่ายก็จริง แต่อย่าลืมว่าข้อมูลต่างๆ เราก็ต้องทำการตรวจสอบเช็คให้ดีก่อนนำไปใช้นะคะ ทุกคนว่า สิ่งที่เขาพูดออกมามันถูกใส่สีตีไข่มากน้อยแค่ไหน ใส่สีตีไข่อะกิฟมองว่ามันได้นะ แต่ถ้ามันแบบว่าบิดเบือนความจริงมากเกินไป อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ อย่าให้อันนี้มาเป็นดาบสองคมค่ะทุกคน อ่ะโอเค ข้อควรระวังอะไรต่างๆก็เรียบร้อยแล้ว ข้อดีก็มีเยอะ ข้อเสียก็มีเยอะนะคะ AI เนี่ย ยังไงทุกคนก็ต้องไปลองใช้กันดูนะคะ แล้วก็ใช้อย่างมีวิจารณญาณอย่างที่กิฟบอกนั่นแหละ โอเค งั้น NotebookLM กับฟีเจอร์ Voice Overview ของเราก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้ามันมีอะไรอัปเดตใหม่นะ เดี๋ยวกิฟจะลองใช้แล้วก็นำมาเผยแพร่ให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่ากิฟคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะ customize ได้มากกว่านี้ เช่น การทำคลิปให้เป็นแบบ shorter หรือว่า default คล้ายๆกับตัวของ Audio Overview นะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาจะสามารถตั้งค่าได้เยอะเลยนะ แต่ในตัวนี้ค่ะก็ยังตั้งค่าแบบมี limit อยู่ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดอะเนาะทุกคน อันนี้กิฟเข้าใจได้ค่ะ อาจจะต้องรอสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ไปข้างหน้านะคะ อาจจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้มี AI อะไรใหม่ๆ หรือฟีเจอร์อะไรอัปเดตนะคะ เดี๋ยวกิฟจะมา เล่าให้ทุกคนฟังกันอีกทีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย